บัตรคนจนใหม่ดูด่วน คลังแจ้งยุบสภาแล้ว เริ่มใช้บัตรใหม่วันไหน วันที่ 1 เมษายน 2566 มีเงินเข้าบัตรหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า กระทรวงการคลังยืนยัน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ยังคงเริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 ตามกำหนดเดิม แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศยุบสภาแล้วก็ตาม โดยผู้ที่จะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 1 เมษายนนี้ ต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคม 2566 ส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มีนาคม 2566 จะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ดังนี้ 1. ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 26 เมษายน 2566 เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 2. ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 27 เมษายนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 มิถุนายน 2566 3. ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคมถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 และ 4. ผู้ที่ยืนยันตัวตนวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ทั้งนี้ผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติและยืนยันตัวตนแล้ว จะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนกับบัญชีธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการในกรณีที่ภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ โอนงวดแรกสำหรับผู้ผ่านการยืนยันตัวตนคือหน้าจอขึ้นสถานะสีเขียว จะได้ใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 ซึ่งจะจ่ายให้ดังต่อไปนี้ วงเงินเปลี่ยนแปลงจากบัตรเก่า 1. วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ปรับจากที่ได้ 200-300 บาทไม่เท่ากัน เป็นให้คนละ 300 บาทเท่ากันทั้งหมด 2. ค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน 3. เงินค่าเดินทาง ของเดิมให้ 500 บาทเพิ่มขึ้นเป็น 750 บาทเท่ากันทุกพื้นที่ครอบคลุมระบบขนส่งสาธารณะ 8 ประเภท 4. ค่าน้ำประปา 100 บาทต่อเดือนจ่ายให้เท่าเดิม 5. ค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อเดือนจ่ายให้เท่าเดิม สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ